บ
ผมชื่อวิทยวัฒน์ โชคารามครับ
ชื่อมวย
เพชรเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่าย
ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
ก็อยู่ที่ค่ายพี่อั๋นป่ะ
ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
อาจารย์อันครับ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องในค่ายเยอะเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
14ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆ53ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ซูเปอร์บาสนะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย แล้วรู้ไหมเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ไม่รู้ครับ
ยังเลย เดี๋ยวนี้ตอนเย็นต่อยเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไง
ก็
ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วไปแก้ไขอาวุธต้องเบอร์เดียว
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไป
ต่อยที่บ้านนอกครับ
ที่บ้านนอก อันนั้นปล่อยต่อยดิใช่ไหมช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
อันนี้ ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะ วันนี้เลยมารังสิตเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครับ ไม่ครับ
ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นครับ
เฮ้ยตอนเย็นถ้าตื่นเต้นนะ วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
เวท
105ป่ะ
105ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ว่า มาเกินครับ
มาเกิน ถ้าเกินนี่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณปอนด์หนึ่งถึงไหม
ปอนด์หนึ่งครับ
ได้ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล1 โล2 โล3 โลเงี้ยคุมกี่กิโล
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ ประมาณ
25 ครั้งครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยฝากเชียร์
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ